ปลากระพงนึ่งมะนาวร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูยอดฮิตของหนุ่มใหญ่ที่ชอบนั่งตามร้านอาหาร ฟังเพลงเพราะๆนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมเมนูที่ขาดไม่ได้ปลากระพงนึ่งมะนาว เสิร์ฟในหม้อไฟร้อนๆ รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆตัดรสกันดี นั่งยาวๆได้ทั้งคืน ที่พูดมาทั้งหมดหนึ่งในนั้นก็คือสามีเดียนเองจ้ะ ชอบสั่งเมนูนี้มาก แถมราดด้วยน้ำราดมะนาวแซ่บๆ แบบนี้ใครจะทนไหว ไม่รอช้ามาเริ่มจดสูตรกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน เริ่มที่ผักกะหล่ำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นซีกๆ แล้วก็หั่นซอยเป็นชิ้นฝอยๆได้เลยนะ เมื่อซอยเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเตรียมทำน้ำราดกันค่ะ ใส่รากผักชีซอยลงในเครื่องปั่น กระเทียม พริกแดงจินดา พริกขี้หนู น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วเราเตรียมไปนึ่งปลากระพงกัน ขั้นตอนการนึ่ง วอร์มหม้อนึ่งให้ร้อนสักหน่อยนะจ๊ะ จากนั้นวางกะหล่ำซอยลงในจานที่เตรียมไว้ ตามด้วยปลากระพง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ราดน้ำราดแซ่บๆลงไปเลยจ้ะ จากนั้นปิดฝานึ่งทิ้งไว้จนปลาสุก เดียนใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ เมื่อครบเวลาเปิดฝาเช็คดูว่าปลาสุกเรียบร้อยก็จัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ ก่อนเสิร์ฟเดียนขอราดน้ำราดแซ่บๆที่ปั่นไว้อีกสักหน่อย สีสันน่าทานมากทุกคน โอ้โห น้ำลายแตกค่ะ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูปลากระพงนึ่งมะนาว เสิร์ฟร้อนๆ ปุดๆ เดือดๆ แบบนี้เลยนะ บอกเลยว่ารสชาติเผ็ดเปรี้ยวฉ่ำดีมาก เนื้อปลามีความนุ่มละลายในปาก โอ้โห ยาวไปเลยค่ะคืนนี้ เท่านี้ก็ได้เมนูนั่งก๊งกันยาวๆแล้ว ยังไงลองไปทำจอยกันดูนะจ๊ะ ฟินแน่นอน ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บญวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า